สวัสดีครับทุกๆคนพบกับผมปีศาจน้อยอีกเช่นเคยครับ และในวันนี้สามเพื่อนซี้จะมีเรื่องลึกลับลึกลับอะไร มาให้ทุกๆคนได้รับฟังกัน ไปกันเลยดีกว่าครับ Mystery Club ชมรมคนชอบเรื่องลึกลับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่โรงอาหารของโรงเรียนในตอนเช้า ว่าไงไอ้ไก่ไอ้โอ การบ้านคณิตกูอะพวกมึงอะทำให้กูหรือยัง ทำให้กูหรือยัง อะไรของมึงเนี่ยไอพี การบ้านคณิตอะไรของมึง เอ้า ก็การบ้านคณิตที่พวกมึงอะสัญญาว่าจะทำให้กูไง เพราะกูอะเป็นตัวแทนเข้าไปในหอพักร้างให้พวกมึงสองคนยังไงล่ะ อะไรของมึงไอพี มึงอะเข้าไปในหอพักร้างก็จริง แต่ว่า มึงอะไม่ได้ขึ้นไปถึงชั้นห้าด้วยซ้ำ เพราะอย่างนั้น มึงก็ไม่ได้ทำตามสัญญานะสิ ใช่ มึงไม่ได้ทำตามสัญญา แล้วพวกกูจะทำการบ้านคณิตกับทำเวร ให้มึงทำไม ฮ่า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  ใช่ แล้วพวกกูจะต้องทำให้มึงทำไม เนาะไก่เนาะ เอ้า สรุป พวกมึงไม่ทำให้กูจริงอะ โอ้ no ถ้างั้นถ้ากูไม่รีบทำตอนนี้ กู ไม่มีอะไรไปส่งอาจารย์แน่ ไอโอมึงเอามาให้กูลอกก่อนเลย เอามาเลยด่วนๆ แล้วมึงกินข้าวเหรอวะไอพี โอ้ ถ้ากูกิน กูก็ทำการบ้านไม่ทันนะสิวะ เอามาเลย จากความเดิมตอนที่แล้ว ทั้งสามคนตกลงกันว่า พีจะเป็นคนเข้าไปในหอพักร้าง และจะขึ้นไปถึงชั้นห้า แต่ว่าความจริงแล้ว พีไม่ได้ขึ้นไปถึงชั้นห้าด้วยซ้ำ ข้อตกลงที่พวกเขาตกลงกันไว้ ก็ถือว่าเป็นอันโมฆะ และในขณะที่ทั้งสามคนกำลังถกเถียงและคุยกันอย่างออกรส พี่ทีก็ได้เดินเข้ามา นี่พวกมึง เดี๋ยวพอเลิกเรียนแล้วอะ กูจะขอนัดประชุมหน่อยวะ เพราะว่าเรื่องผีที่พวกมึงเขียนลงหนังสือพิมพ์เนี่ย กูว่าทุกๆคนน่ะให้ความสนใจมากเลย ก็อยากจะประชุมเพื่อที่จะหาเรื่องใหม่หน่อย เพราะว่ากูก็ยังไม่มีสถานที่ใหม่ๆที่จะให้พวกมึงไปสำรวจเลย ยังไงก็เจอกันที่ห้องชมรมที่เดิมก็แล้วกันนะ โอเคครับพี่ แต่ว่าตอนเนี้ยผมอ่ะขอลอกการบ้านก่อนนะ ก็ไอไก่กับไอโออ่ะมันน่ะไม่ยอมทำให้ผมมาดิ อะไรไอพีมึงนี่มั่วอีกแล้ว โอเคครับพี่ที ยังไงเดี๋ยวเลิกเรียนแล้ว เจอกันที่เดิมครับ ถึงจะบอกว่าเป็นห้องชมรมก็ตามแต่ อย่างที่ทุกๆคนได้ทราบกันแล้วนะครับว่าจริงๆแล้ว Mystery Club อยู่ในชมรมหนังสือพิมพ์แล้วจริงๆก็ไม่มีห้องชมรมเหมือนกัน ที่รวมตัวของพวกเขาจริงๆแล้วจะเป็นเพียงแค่โต๊ะม้าหิน อยู่ใกล้ๆสนามบาสเยื้องๆกับห้องของชมรมดนตรีสากลและดนตรีไทย ในเวลาเลิกเรียนที่ห้องชมรม ของ Mystery Club หรือจะเรียกว่าโต๊ะม้าหินก็ได้ เออ นี่พวกมึงทั้งสามคนน่ะรู้ไหมว่าเพื่อนๆนะกับคนในโรงเรียนน่ะสนุกกันมากกับเรื่องที่พวกมึงทั้งสามคนเขียน แต่กูก็คิดไม่ออกว่ะว่าตอนต่อไปจะให้พวกมึงอ่ะไปหาเรื่องมาจากไหนดี เอางี้ไหมพี่ที ลองหาเรื่อง จากคนใกล้ๆตัวของเราก่อนไหม หรือว่าเป็นเรื่องลึกลับในโรงเรียนก็ได้ อืม กูเห็นด้วยนะไก่ มันใกล้ตัวดีแล้วก็น่าจะหาได้ง่ายด้วย <laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องลึกลับในโรงเรียนนะ กูมีอยู่เรื่องหนึ่งว่ะ ทุกๆคน เคยได้ยินเรื่อง คุณแดงไหม เอางี้ กูอะจะเล่าให้ฟังเอง เขาว่ากันว่านะเว้ย คุณแดงอะ มีมาพร้อมกับโรงเรียนเลย แล้วคุณแดงเนี่ย ก็อยู่แทบทุกตึกของโรงเรียนเราเลยเว้ย เขาจะคอยจับจ้องเราตลอด มีคนเล่าว่านะเว้ย คุณแดงอะอยู่แทบทุกชั้นของโรงเรียนเลย มีคนเล่าว่าตอนนั้น อาคารของโรงเรียนไฟไหม้ ก็ได้คุณแดงเนี่ยแหละที่ออกมาช่วย เอเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไอพี คุณแดงที่มึงว่าเนี่ยเขามีสลักด้วยใช่ไหม เฮ้ย พี่ทีรู้ได้ไงอะ <laughs> พี่ทีรู้ได้ไงวะ กูเนี่ยว่าแล้วถ้าเป็นมึงเล่าเนี่ยมันไม่ได้เรื่องแน่ๆ นั่นมันถังดับเพลิงไม่ใช่คุณแดง โอ้โห กูว่าแล้ว ถ้าไอพีเล่านะ ไม่น่าใช่เรื่องจริง แม่ง กูอุตส่าห์ตั้งใจฟัง ไอพี มึงนี่นะ มึงเอาอีกแล้วนะ <laughs> เออ โทษที โทษที กูก็แค่อยากจะเล่าเพื่อแบบไม่อยากให้ทุกคนเครียดไง ในขณะที่ทุกคนกำลังประชุมกันอยู่นั้น พันจากชมรมดนตรีไทยก็ได้ยินพวกเขาประชุมกันอยู่มาสักพักแล้ว จึงได้ตัดสินใจโดดเข้าร่วมวงสนทนาด้วย แม่เว้ย จริงๆแล้วอะฉันเนี่ย ก็มีเรื่องอยากจะเล่าเหมือนกัน รับรองว่าดีกว่าเรื่องคุณแดงของไอพีเป็นไหนๆอะไรพี่พันโอ้โห เรื่องคุณแดงของผมเนี่ย สนุกจะตาย ไอพีไอพีมึงเงียบก่อนเลย กูอะขอฟังเรื่องของไอพันดีกว่า แม่ ไอทีมันพูดเข้าทีเว้ยสมชื่อมันจริงๆเลย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเล่าให้ฟัง เรื่องอ่ะมันมีอยู่ว่า เรื่องเกิดขึ้นตอนที่ฉันอยู่ที่ต่างจังหวัดก่อนที่ฉันจะเข้ามาเรียนที่โรงเรียนนี้ ฉันมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งชื่อว่าไอวิทย์ กินด้วยกันเรียนด้วยกันเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ อนุบาลประถมจนถึงม.ต้น มีวันหนึ่งไอวิทย์ชวนฉันโดดเรียน ไปเที่ยวเล่น ก็ไป ตกปลาเล่นน้ำอะไรปกติตามที่เด็กต่างจังหวัดชอบทำกัน แต่วันนั้นฉันตัดสินใจไม่ไป ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไรแต่รู้สึกว่าวันนั้นไม่อยากไป ไอวิทย์ กับเพื่อนอีกสองคนก็เลยตัดสินใจไปกันโดยไม่มีฉัน แล้ววันนั้นฉันก็ไปเรียน พอถึงเวลาเลิกเรียนกลับบ้านมา ปกติฉันต้องเจอไอวิทย์ แต่วันนั้นฉันไม่เจอมัน ก็เลยไปบ้านมัน แม่ของมันบอกว่ามันยังไม่กลับบ้าน แล้วก็ถามฉันว่า ไม่ได้กลับมาพร้อมกันหรอเพราะปกติก็จะกลับมาพร้อมกันตลอด แต่ฉันก็อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ไม่กล้าบอกไปว่าไอวิทย์มันโดดเรียน ก็ได้แต่บอกไปว่าวันนี้ไม่ได้กลับพร้อมกัน แล้วฉันก็กลับบ้านมา จนถึงเวลาหัวค่ำ แม่ฉันก็มาบอกว่า ไอ้วิทย์จมน้ำยังหาตัวไม่เจอเลย ฉันตกใจมาก ก็เลยไปที่เกิดเหตุ พอไปถึงก็มีพวกผู้ใหญ่งมหาไอ้วิทย์กันจ้าละวันเต็มไปหมด เพื่อนสองคนน่ะที่ไปกับไอ้วิทย์อ่ะบอกว่าอยู่ดีๆ ตอนที่กำลังเล่นน้ำกันอยู่อ่ะ ไอ้วิทย์มันก็จมหายออกไปดื้อๆ ที่นี่เป็นคลองที่ไม่กว้างมากนัก แต่ว่าทำไมทุกคนกลับหาไอ้วิทย์ไม่เจอเลย ดึกมากแล้ว จนในที่สุด ทุกคนก็เจอศพของไอ้วิทย์ ฉันเสียใจเสียใจมาก ที่วันนั้นไม่ได้ไปกับมัน อย่างน้อยถ้าฉันไปกับมัน ฉันก็อาจจะช่วยมันได้ คืนนั้นทุกคนก็กลับบ้าน แล้วก็พาศพของไอ้วิทย์เนี่ยไปไว้ที่วัด ส่วนฉันน่ะยังเด็กอยู่ ก็ไม่ได้ตามไปด้วย ก็ได้แต่กลับมานอนที่บ้าน ในขณะที่ฉันกำลังหลับกึ่งหลับกึ่งตื่น ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินมาที่หน้าต่าง ด้วยความที่เป็นบ้านชั้นเดียวและหน้าต่างอยู่ใกล้กับพื้นมาก ก็เลยทำให้ได้ยินเสียงชัด ด้วยความที่สงสัยก็เลยมุดมุ้งออกไปดู หน้าต่างที่แง้มไว้พอประมาณ ฉันไม่กล้ามองเต็มตานัก เพราะว่ากลัว แต่พอมองออกไป ก็เห็นไอ้วิทย์นั่งกอดเข่าร้องไห้อยู่ พันช่วยกูด้วย กูไปไหนไม่ได้ พันช่วยกูด้วย ช่วย ฉันตกใจมาก ลืมตาตื่นขึ้น ปรากฏว่าเป็นฝัน ไม่ใช่เรื่องจริง และฉันก็ได้มุดมุ้งออกไปดูที่หน้าต่าง ปรากฏว่านอกหน้าต่าง มีน้ำเปียกๆอยู่ ตรงที่ฉันเห็นไอ้วิทย์ในฝัน พอฉันตื่นเช้ามาก็ไปเล่าให้แม่ฟัง แล้วแม่ก็บอกว่าเขาอาจจะยังไม่ได้เชิญวิญญาณไอวิทย์ออกไปก็ได้ หลังจากที่ทุกคนฟังเรื่องของพันจบ ก็ตัดสินใจว่าจะนำเรื่องนี้ไปเขียนลงสกู๊ปใน Mystery Club โดยใช้ชื่อเรื่องว่า เพื่อนรัก ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกคนมากครับ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณครับ